วันนี้พามาชมบรรยากาศสวยๆอีกครั้งหนึ่งกับคลิปยาวๆ ผสมผสานกับผักกับดอกไม้ด้วยเลยนะคะ บรรยากาศกับผักสวยๆนะคะ วันนี้ ตอนเย็นๆ กับดอกไม้โซนดอกไม้ นี่ก็มาซื้อผักด้วย นี่เป็นหน้าบ้านข้างในก็เป็นแต่ผักทั้งนั้นเลยค่ะ พามาชมนะคะ ตรงนี้ก็ขายเกือบหมดแล้วค่ะ ยังเหลือผักตรงนี้อีกเยอะค่ะ สวยมากเลยผัก ไม่แพงค่ะ กระถางละ10 บาท งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้คลิปนี้พามาชม เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ ผักปลอดสารพิษ อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีอยู่หน้าบ้านข้างนอก ติดถนนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ ชมข้างในกันเลยค่ะ สวยมากค่ะ ผักปลอดสารพิษ ไม่แพงค่ะ กระถางละ10 บาท วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนมะเขือเทศเอาไปทานด้วย อันนี้เป็นสีม่วง สีม่วงน่าทานมากเลย เป็นผักที่น่ากินมากเลยพ่อแม่พี่น้อง สดชื่นมากเลย สวยๆ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตอนนี้มะเขือเทศ อันนี้ก็กำลังรดน้ำฝอยๆ เขาเรียกว่ามะเขือเทศราชินีค่ะ ผักปลอดสารพิษจ้า ไม่ต้องปลูกกับพื้นดินกับแปลงใส่ตะกร้าแบบง่ายๆ อย่าเพิ่งลงไลน์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมดอกกุหลาบสวยๆ นี่มาชมผักก่อน ตอนนี้มาชมผักก่อน นี่กอนี้ก็10 บาทไม่แพง นี่เป็นโซนมะเขือเทศค่ะทำไปแล้วคลิปยาวเนาะวันนี้ก็พามาดูคลิป ที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ จะพาไปชมดอกไม้กันนะคะ บ้านพี่สาวค่ะ ผักอ้อมรั้วบ้านหน้าบ้านเลยค่ะ ข้างหลังบ้านก็มี นอกบ้านก็มี ไม่ต้องกลัวขโมย หรอกค่ะ เพราะว่ามีเยอะ สวยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ด้วย ความสวยๆงามๆกับดอกไม้สวยๆนะคะ ชมผักแล้วก็มาชมดอกไม้ สวยมากค่ะดอกกุหลาบ วันนี้ก็ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ น้ำขอจบไว้แค่เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ